นี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หกและพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เก้าทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายพระพระกฐิน เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์พระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ วัดบวรนิเวศวิหารเดิมชื่อว่าวัดใหม่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชสมัยรัชกาลที่สามพระอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญสององค์เป็นพระประธานโดยพระประธานองค์ใหญ่คือพระสุวรรณเขตอัญเชิญมาจากวัดสัตพานจังหวัดเพชรบุรีและพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านหน้าพระสุวรรณเขตคือพระพุทธชินสีอัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกที่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีบรรจุพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับเป็นวัดที่สำคัญเนื่องจากเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ขณะทรงพระผนวดอีกทั้งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึงสี่พระองค์คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นที่ตั้งของมหามกุฏราชวิทยาลัยอันเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงของสงฆ์แห่งแรกในประเทศไทย ปัจจุบันมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตเป็นเจ้าอาวาส และจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เสด็จเข้าพระมณฑปเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีสรรเพชญพระประธานพระอุโบสถทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเดิมชื่อว่าวัดสลักรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เป็นที่สร้างเมรุพระราชทานเพลิงพระศพพระบรมวงศ์ชั้นสูงและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารในการบูรณะวัดมหาธาตุและพระราชทานนามว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ปัจจุบันพระธรรมปัญญาบดีเป็นเจ้าอาวาส และเมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชาติชายกฤษชาญชัยผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาช่วยทำงานก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด